สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็ เดินทางไปที่โคราชนะครับ ไปส่งรถนะครับพอดีผมมีภารกิจต้องไป ส่งรถลูกค้านะครับ
ไม่แม่
ลูกค้าซื้อรถผมขายรถเบนซ์นะครับ ทีนี้ก็เลยเอารถตู้คันนี้ไปนะครับ พา ลูกๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้รถก็ยังไม่ได้ทำอะไร เตรียมว่าจะทำเป็นเตียง ข้างหลังแล้วก็ทำเป็นที่นั่งด้านหน้าก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลย
นี่
ตอนนี้ก็ใช้เป็น ที่นอนนะครับ มาปูไว้ด้านหลัง แล้วก็เอาโซฟาขึ้นมาตั้งไว้นะครับ ก็ เด็กๆก็นอนได้พอดีลูกชายสองคน นอนตรงนี้ระหว่างเดินทางเลยนะครับ
แมว
เดี๋ยว จะมาทำที่นอนอีกทีนึง
มี
ทำเป็นเตียงทำเป็นที่เก็บของอาจจะทำง่ายๆนะครับ พี่เกื้อครับ พี่เกื้อชอบตู้บัสไหมลูก
เจ้าจะไปดู
ชอบตู้บัสอยู่เหรอลูก
ได้
ชอบที่นอนแบบนี้ไหม
ได้
ชอบเหรอ
ได้ชอบอยู่
โอเค พี่เกื้อชอบพ่อก็โอเคนะครับ โอเคไหม โอเค
มันจะไว้ตอนนี้
มันสวยด้วยเหรอลูก
ได้
ไหนพี่เกื้อนอนตรงไหนนอนให้พ่อดูสิ
เราตรงนี้
นอนแบบนี้เลยเหรอลูก โอ
โตเนี่ย
้ นอนแบบนี้เลย
แบบนี้
โอเค
บ้านแล้วหากันเนอร์รีวิวแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบ
หากันเนอร์รีวิวแล้ว
คุณเพิ่งตื่นนอน
ไม่หากันได้เดียวไม่ได้ ได้ต่อหน้าไม่ได้
อะไรอ่ะลูก
ไม่หานี่ทำแม่
คุณถ่ายรูปไหมครับ อ้าวไม่ นี่ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปถามคนขับนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีคนขับรถให้นะครับ
นั่งดี
คุณแม่เป็นคนขับ ก็ตอนนี้ผมก็เอาคันนี้นะครับ ก่อนอันนี้จะเป็น เกียร์ธรรมดานะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ ออโต้มานะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ก็ประมาณค่าใช้จ่ายก็ประมาณ10,000 กว่าบาท เป็นร้านของน้าที่รู้จักเป็นน้าเป็นญาติกันนี่นะครับ ทำให้นะครับ พอเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีคนช่วยขับได้นะครับ ขับแล้วเป็นยังไงบ้างครับขับง่ายไหมครับ
ขับง่ายอะ
ขับง่ายอ่ะเขินนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ไปเที่ยวกันทีนี้ผมก็มีคนช่วยขับแล้วทีนี้เราก็ไปได้ เดินทางเดี๋ยวเราจะไปแคมป์กัน พอดีทริปนี้ไม่ได้พักในรถนะครับ เพราะว่ารถยังไม่เรียบร้อย ก็ไปพักเป็นโรงแรมแทนนะครับ ข้างหลังก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้ใช้งานได้ดีกว่านี้ ยังไงก็คอยติดตาม คลิปของเรานะครับ ผมจะลองทำดูทำเองบ้างให้คนมาช่วยทำบ้างอะไรประมาณนั้น ครับ นี่ก็กำลังเดินทางกลับ บ้านนะครับ นี่ก็ขับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องขับเร็วมาก เมื่อคืนนะครับ เราก็ได้ไป นอนพักที่เขาใหญ่นะครับ แต่เราไปอยู่เป็นที่พักเป็นโรงแรมนะครับ
นอนยาวนอน
ทีนี้ก็ไปเห็น มันจะมีกลุ่มที่เขาเป็น camper van นะครับ แล้วก็เป็นนอนในรถนอนบนเต็นท์หลังคาอะไรเงี้ยครับ เห็นมี
แก
จุดจอดนอนกันอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ
ย่านอน ย่าก่อน
เห็นมีกันอยู่หลายคันเห็นเราก็อยากจะไปจอดนอนบ้าง แต่ว่าของเรายังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาที่ที่เขาจอดนอนกันนะครับ เราก็จะรีวิวแต่ละที่เป็นยังไงบรรยากาศยังไง เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังคิดจะทำรถนอนนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกเพราะว่า เด็กๆตอนนี้ก็ชอบรถคันนี้นะครับ ขนาดยังไม่ได้ทำเลย ครับ เด็กๆชอบเพราะว่าเขานั่ง ได้นอนได้เดินได้อะไรเงี้ยครับ เราก็จะทำเพื่อ เพิ่มประสบการณ์ให้กับ ลูกนะครับ แล้วก็ ตอบสนองความต้องการของตัวเองนะครับ ที่อยากจะทำอยากจะไป แคมป์เพราะว่าเราเมื่อก่อนผมไปแคมป์นอน แบบว่านอนเต็นท์นะครับ แต่พอมีลูกปุ๊บ ทุกอย่างมันก็ไม่สะดวกแล้วทีนี้
โอ้
นะครับ กว่าจะเก็บของกว่าจะย้ายของ แล้วเด็กๆนอน ในเต็นท์อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ของเยอะด้วยเต็มรถเลยนะครับ ก็เลยซื้อรถคันนี้มาในราคา160,000 บาทนะครับ ก็มาทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เราจะทำ อะไรกับรถคันนี้บ้างนะครับ แล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหน บรรยากาศเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายในการเข้าไปนอนพักเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ละจุดนะครับ ก็จะ หาข้อมูลมาลงให้ดูอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้ว เราจะหาข้อมูลมาให้ดูครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ